แฟนๆเซอร์ไพรส์หนักมาก เอวา ปวรวรรณ เปิดตัวต้อนรับลูกหมีแฟนเก่า เนท My Mate Nate มาร่วมงานด้วย ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์หนักมากสำหรับเอวา ปวรวรรณได้หวานใจเนท My Mate Nate พอล่าสุดเธอได้เปิดตัวลูกหมีวรรณบีหมี แฟนเก่าของหนุ่มเนท มาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ครีมที่เป็นธุรกิจของเอวา โดยสาวเอวาได้อธิบายถึงเหตุผลในการเลือกไว้ว่า เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนที่สองของเนวา ลูกหมีวรรณบีหมี นั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับกันกลับมาของลูกหมีด้วยนะ เพราะทุกคนคู่ควรสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เหมือนกับสโลแกนของครีมเนวา ผิวที่ดีคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เพราะถ้าเราผิวดีเราจะมีความมั่นใจ ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะ และทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เราสามารถสวยในแบบของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเหมือนใคร การที่เอวาเลือกลูกหมีมาเพราะเรารู้จักกันเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว เอวาสนิทกับพี่บอย พี่ชายของลูกหมีมากๆ เหมือนพี่ชายคนหนึ่งได้หาผู้หญิงที่ออกแนวสปอร์ตและผิวสีน้ำผึ้งอยู่ เลยลองติดต่อลูกหมีไป เพราะอยากให้เห็นว่าไม่ว่าจะผิวสีอะไร ก็สามารถใช้และสวยได้ในแบบของตัวเองได้ค่ะ พี่เนทโอเคกับการตัดสินใจครั้งนี้ รวมถึงทีมงานทุกคน เอวาไม่เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับลูกหมี แต่คิดว่าทุกคนสมควรได้รับการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เหมือนสโลแกนทีมเนวา ผิวที่ดีคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดี การตัดสินใจนี้ เอวาไม่ได้คิดแค่คนเดียว แต่ถามครอบครัว ทีมงาน สามสิบ คน โกดังพี่เนท ครอบครัวพี่เนท ครอบครัวเอวา ทุกคนมองสิ่งนี้ในทางบวกหมดค่ะ เราติดตามได้และฝากอุดหนุนเนวากันด้วยนะคะ ครีมที่เอวาทำจากหัวใจของเอวาจริงๆ เพราะอยากให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ